สบายดีป้าลุงปอปอกับส่งน้องยำคือเก่ามื้อนี้เราไปหาเห็ดปวกปะลุงหากันมาฮอด
เด้อพี่ลุง
ให้ปวก
กลับสบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็สิลอกเฮ็ดแกง <coughs> ให้ปวกแล้วหาขุดมันนำแต่ได้มันหน่อยหนึ่ง
ตอนเก็บแต่ว่าบ่
พาไปอีผุน
ตอนเก็บบริถ่ายเนาะ
ตัวแม่บ่ได้ไปนำปะลุง
ผู้เดียว
เฮ้ยไผเป็นอันไปกับหมู่
เด้อ แต่แม่นว่าเพิ่นเก็บก็เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดเต้นไปกับหมู่
ไปเก็บเห็ดพอดีเขาเจ้าเอาเบิดวันนี้
ก็ขอบคุณป้าละลายเด้อป้าที่ผากมามามาให้น้องเยี่ยม แล้วก็น้องมี่แล้วก็ครอบครัวของแม่น้องเยี่ยมเนาะแล้วก็เสือแล้วก็ข้าตั้งกล้องขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อก็ได้เบิ่งคลิปดีกว่า
อืม
อ้าวอ้าวสบายดีป้าลุง <laughs> ยามแรงๆเนาะลอกเฮ็ด
อืม
แม่นแกงแรงเลยเด้อป้าลุง
เลยลอกเฮ็ดปวกแกง
มาเด้อป้าลุงมาหาเห็ดปวกน้องเยี่ยมมาเด้อเห็ดปวกจิก
แรง โอ้น้องมดก็เจ็บตายังวะนะเดี๋ยวจะก็เจ็บตาอยู่ยังเจ็บตา
หาก็ออก
เจ็บตาเบิ่งนะอ่า
น้องมดก็บ่อยู่มือบ้านไม่เฒ่า
แถวบ่สบายว่าจ้ะ
ไม่นอนสองคืนน่ะเด้
ในแถววินวิ่ง
อืม
อืมเฮ็ดปวกนะเนาะเฮ็ด
ลองคาดกล้องใหม่ไปลงเลย
ลองคาตังกล้องไว้
แม่น
อืมเห็ดปวกปลาลุงอะดอกคำจูมตัวมันเป็น มันเป็นเห็ดเห็ดปวกจิกเห็ดปวกกระดอ
อืม
พอไปเก็บหัวเช้านี่บ่ได้แบบนี้เห็ดปวก
คาได้น้อยที่อันอันดอกดอกน้อยๆเออแม่น
แม่น
ไข่ใหญ่
คไข่ใหญ่ดอกน้อย
ดอกน้อยๆ
ตอนนั้นมันมันนะ
แต่ มันออกหัวโพนเนาะ
แม่น
ๆอันนี้เผ็ดออกโยนอะไรเด้
ดินทราย
ตาผุมจิกอันเนี้ย
แม่น
โอ้เห็ดปวกจิกยังเห็ดปวกกระดอเด้เนี่ย
อืม
รุ่นสุดท้ายไปแล้วเนี่ย
สงสัยอยู่
เออสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้าย
ขายแล้ว คันข่อยได้หลายข่อยก็ได้แต่จุ่มไปเลยข่อยสิใส่ตู้เย็นเลยแบบ แบบข่อยหมื้อหนึ่งเลยนะข่อยสิเลือกใส่ตู้เย็นอันนี้ยังบ่ทันได้กินเลยไปแกงแรงซะก่อน
มื้อนี้ขอแกงแห้งเอิ้นแกงแกงแรงซะก่อน
แม่
มือแรกมือแรก
มื้อแรกสิไปหา
เลยมือแรกของนั่นนะเห็ดปวกเห็ดปวกกระดอ
พอเราสิได้เป็นหาลูกโบมืออื่นข่อยออกมาลาขี้ซี่อีกแล้ว <laughs> พ่อลูกเลยอาสีแม่น้องเยี่ยมคือหาขี้ซี่
นี่ก็เวลาหาโมงก็อันนะอันบ่าวดาวสิเอาข้าวสารมาให้อีกที่ปลาลุงซื้อมาให้
เจ้าของน้องเยี่ยมก็บ่อยู่
ยับไปยายไม่ค่อยแสบบ่
ข่อยเห็นอันลูกสะใภ้เขากลวันเทียนปะลุงเห็นในคลิปน้องมดว่าโอ้ว่ะ
เดี๋ยวหน่อย
สบายดีป่ะลุง
เพิ่นก็กลวันเทียนเป็นอย่างนั้นนี่วะ
โอ้มันเทียนก็เริ่มแล้วเนาะ
ของเขามันอันนั้นเด้
แม่มันเริ่มว่าใหญ่เด้
มันอันเครือหลาย
มันเป็นดินทราย
ชวนกันไปพูดอยู่ว่าสิไปจากไหนแต่บ่ไปจ้ะ
หามาละลายมาเห็ดหวาน โอ้ย หมอหนึ่งก็ยังเพิด <laughs> แสบเลยนะหวาน
แซ่บ
หวานมันเทียนมันหอม
ได้แล้วนี่คุณแม่เสียบ่
โอ้ย
ว้าว
เสียบมักกิน
แม้แต่ทางนอนก็ยังถามหามัน
น้องเยี่ยมพ่อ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 จักหมู่เฮ็ดปวกนะ
ไม่เหลือ มันขอเฮ็ดช่องหนึ่ง
อืมสองหมู่เก็บสองคน
สามคน
สามคนปาเถอะ
ลูกนา ลูกนาก็ไปนำ
นะ
มันหลาย
ตะกี้ว่ามันเยี่ยมแม่ว่าสิไปนำบัดแสบให้ให้
ให้
ก็เลยโอ้ยว่ะ
ก็เลยเลยไปจูงงัวกินหญ้า
แม่นเลยไปจุงงัวกินหญ้ากระพอตรงมันเกี่ยวหญ้านำ
เลยสิเด็ดมันดอก
อืมเนาะมันดอกบานเนาะ
อันนี้นะเพิ่นเก็บก่อน
ปาเถอะ ฮะเก็บก่อน โอ้แสดงว่าไปพ่อย่ำย่ำแบบว่าบ่ได้
ข่อยไปหาขี้บืนข่อยเห็นนี่ก็สิเอามาโลด
อันนี้ดอกจูมมันเลย
ปีน่ะไปก็พอน้องมดบ่ลูกเอ้ยเดี๋ยวสิไปเห็นเฮ็ดป้าบักละลายพอน้องมดบ่ให้เอา
เนาะ
บ่ให้เอาข่อยก็บ่เอาแล้วข่อยจะไปรูปเอาซื่อๆข่อยมันแบบว่า
ยุบเอาแต่ดอกสีจูบ
แบบว่าสะออนซ้อนมันหั้นนะพะยาอยู่
โอ้หาอยากไว้พอได้เนาะ
อืม
คันเก็บเฮ็ดปวกบ่ย่ำบ่ได้กี่ที่
แม่นก็เลยโอ้ยแบบ
เจ้ามาฮอดร้านค้าเจ้าห้วยบ่ได้อันกี่ที่ก็เฮ็ดปวกมาขายก็ถึงห้วยยันบ่มีบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวมันคลายยากวะ
เออโดยของเฮ็ดปวกมันก็ตัวบานเนี่ยมันจากบานเด้ก่อนที่บ่อยากเก็บปานใดมันจากบานแน่
ไปอยู่หูนะมี
อืมพอดีผู้
พอดีขันสมแสบนะ
อยากไว้พอได้เนาะ
อ่า
แต่รุ่นนี่แหละนี่
มามาบาดนี่ขึ้นมาฮอดเที่ยงร้านเคยเพราะว่า อยู่ไสพ่อเฒ่าเฮ็ดปัวอ่อนอยู่หัวคึม
เขาก็บ่เขาก็ไปเบิ่งก็เฮาบ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นว่าเขาจะไป
อืม
บ่ผมดอนมันใหญ่เด้ดอน
เขาบ่เห็นซ้ำจักอยู่หม้องใด
มันเทเด้มันลามไปตามมันข้างอัน
แซ่บก็อยู่หนทางนั่นแหละ
รถเขาเจ้าบุกเบิกเนาะ
เอ้อหนทางเก่านะ
อืม รถพอร์ตเขาเจ้าบุกเบิกบาดมันเป็นขนุยขนัวมันละเกิดนะมันมองอันนั้นน่ะ
ใส่ขาวกันแป๊บหนึงโอ้แสบหน่อยกับผู้สาวได้นี่เนาะ
เสียบน้อยใครแน่คนฮู้มันนี่พอเกี่ยวหญ้าแม่จุ้งงัว
ปลาลันค่ามื้อนี้ปะลุงให้ได้เกิบบ่ได้เกิบคูณได้เกิบแม่ยิ่งจะว่าเขาประท้วงเพิ่งก็หายหัวเขาอีก เส้นเกิบไว้นะลันค่านะมื้ออื่นสิไปหาที่ที่ใจหนี้กะเกิบเพิ่น
แล้วก็พอเกือบงาม อื ม
นอน
ปกติถ้าเป็นเดือนลาวเฮานี่ มันสิเป็นเดือนเดือนสิบเอ็ดเนาะ
อืม
แม่นเพราะว่ามันแปดช่องหนพอเฮ็ดปวกก็เป็นรอบสุดท้ายพอดีเฮ็ดปวกจิกออกอะเฮ็ดปวกจิกเขาเรียกเขาเอิ้นเฮ็ดปวกขะดออืม
เอ้ยสู่หน้าหนาวอีกแล้ว
โอ้ลมเริ่มออกได้วีวีได้เนี่ยโอ้ลมออก
เหมือนงานเกี่ยวขาวเนาะ
ปากเป็นยังลมดี
ก่อนลงห้องไปจะนอนบ้าน <laughs> มันเย็นนอนอยู่หน้ามันแบบมันโล่งมันมันเงียบมันบ่ได้ยินเสียงอหยังนะ
สบาย
อืม
สบายเบาหูดี
หาอยู่หากินกันง่าย
นอนเลยไปยังใกล้หน้า
ยังมีอันน้ำน้องอันน้องที่ใหญ่แน่เด้ว่ะ
ปล่อยปลาวะ
อืมบ่มีน้ำเนาะปล่อยปลาเลี้ยงไปเลี้ยงไก่
ปลูกนั่นปลูกนี่พักพันมันนั่นแหละ
อยู่นา อืม
ปลูกมันแก้ว
ปลูกพริกมะเขือ
ปลูกมะเขือโอ้ยออมหัวตะหนางไว้เนาะ
มันยังไม่เคยยังตะนาง
มันก็ไปบ่ได้
หลังสู้คือของอาบอย
ว่าเนี่ยบ่กินมะเขือก็ได้กินเหิงออมเบะกินเบิดแหละ
เออแต่ตะนางตะนางก็ดี
เจ้าบ่มีแบกหมด
อืม
กูบ่ฮู้มาเคยใส่
น้องเยี่ยมปิ้งแม่ปลา
ก็เอา
อืมปิ้งเอาปลาลูกเมื่อ
ตอนนี้ก็แกล้งปะลุงถ่ายคลิปช่องซ้ำเตือแต่ว่ากล้องอะ <laughs> กล่องกับหลังอ้าวพริกกระแดงค่ะแค่ตาสิเผ็ดแท้แกงเฮ็ดยามแมลงปะลุงเอ้ยกินข้าวแลงจั่งสิเมื่อเพราะว่าน้องมอสก็บ่ได้มา แต่เก่าเขามาเขามากินนั่นเขาข้าวแลงอยู่บ้าน
ใส่ผักติ้วใส่สม
ใส่ผักติ๋วกับใบสะหมอน เออใบสะหมอนนี่กับผักติ๋วแหน่ผักอีตู่ผักติ๋วได้สองยอดมันบ่มีอีแม่หยินน่ะออกจนเบิดเลย
อ้าวข่อย
โอ้
หนาวนี้
นี่เดมันเฮาไปขุดไปลงไงมันเทียน ไปขุดมือก่อน เออมือก่อนน่ะก็ไปขุดไหมมื้อนี้ก็ไปขุดกับมันไปหาเห็ดเลย
ทางในมันทางในเฮ็ด
อื้อ ปิ้งปลาพร้อมปลาหยังจัก
ปลาตะเพียน
ของปลาไปจังปลาตะเพียนบ่
แม่
อืมหัวใหญ่อะดิตอนนี้ก็ใส่ไปแดกเรียบร้อย
มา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 
ซื้อกระตาไปลงไงเมื่อกี้เนี่ย
ก็
พอดีใส่
เออแล้ว
พอดีไปหาเห็ด
มีตังแย่งขักเลยแล้วเออ
งามมาดิว่ะ
อืม
ใส่แล้วแบ่งนัว เหลือแต่ใส่ผงชูรสเราก็สินึ่งมันต่อ เอ้อปิ้งปลาก่อนเด้อเราอยากกินปิ้งปลาปิ้งปลาบ่เฮิงบ่ได้
ใส่ผงนัวก่อนปะลุง
บ่หลาย ฮะหน่อยหนึ่ง
บ่หลายหน่อยหนึง
พอแล้ว
พันบอดบอกบอกคักก็ใส่ใหม่
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่
ค่ำแล้วปะลุงเอ้ยแกงเห็ดเรา
แกงเห็ดปวกเห็ดปวกกิ๊ก
มาเบิ่งทางทุ่งไร่ทุ่งนาก็เริ่มค่ำแล้วน้องเวิร์กลุงเสื้อเหลืองเพิ่นมางัวเพิ่น
น้องเยี่ยมบ่งามติกระต่ายนะ
งาม.